สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีจัดกิจกรรมเวที สร้างการรับรู้ฟาร์มตัวอย่างและโคกหนองนาโมเดล งบพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานี
กับนายก
ที่ศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ป่าดงใหญ่วังอ้อ ตำบลหัวดอน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี นายสฤษดิ์วิทูล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้นายคมกฤษชินชนะ พัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมพบปะและมอบแนวทางการดำเนินงานแก่ผู้เข้ารับการอบรม ตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล กิจกรรมเวทีสร้างการรับรู้ฟาร์มตัวอย่าง และโคกหนองนา โดยมีพระอาจารย์สุขุมวรรณโนภาส ผู้อำนวยการศูนย์พุทธธรรม สมเด็จพระมหาธีราจารย์ ป่าดงใหญ่วังอ้อ นายธงชัยครุฑแสน ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศ การพัฒนาชุมชน เจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี คณาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และคณะวิทยากรเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ เข้าร่วมพิธีเปิดการอบรมกิจกรรมสร้างการรับรู้ฟาร์มตัวอย่าง และโคกหนองนาจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับการอนุมัติงบประมาณดำเนินงาน โครงการตามแผนปฏิบัติการจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล โดยมีสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี และภาคีที่เกี่ยวข้องเป็นหน่วยดำเนินงานตามโครงการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประยุกต์สู่การปฏิบัติในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล และพัฒนาแหล่งเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดกิจกรรมเวทีสร้างการรับรู้ฟาร์มตัวอย่าง และโคกหนองนาโมเดลระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวม แปด วัน ณ ศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ป่าดงใหญ่วังอ้อ ตำบลหัวดอน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สี่สิบ คน ซึ่งในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ได้รับความอนุเคราะห์สถานที่จากศูนย์พุทธธรรม สมเด็จพระมหาธีราจารย์ ป่าดงใหญ่วังอ้อ ทีมวิทยากรประกอบด้วยพระอาจารย์สุขุมวรรณโนภาส ผู้อำนวยการศูนย์พุทธธรรม สมเด็จพระมหาธีราจารย์ ป่าดงใหญ่วังอ้อ ทีมเซฟอุบล และเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ
นะ คนละกลุ่ม เอายี่สิบห้าแปลงที่มาอยู่นำกันบอกว่า